ละโชคดีอีกแล้ววันนี้เดินเฉยๆได้งานทำโอเคถอดรองเท้าเดินเข้าไปเปลี่ยนชุดในบ้านก่อนไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อที่บ้านเพิ่มแล้ววะเดี๋ยวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนโอเคเรียบร้อยคิดว่าจะเก็บเงินซื้อรถใหญ่ไว้ขับเลยดีกว่ามั้งตกแต่งทำบ้านก็น่าจะเกือบโอเคแล้วล่ะโอเคใส่รองเท้าเอ้ยเดี๋ยวดูเวลาก่อนตอนนี้กี่โมงแล้ววะเออตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงยี่สิบนาทีแล้วนี่หว่าโอเคเดี๋ยวขอดูน้ำมันก่อนอ่ายังได้อยู่ครึ่งถังเดี๋ยวงั้นไปหาขับรถเล่นรอเลยแล้วกันเดี๋ยวถึงเวลาหนึ่งทุ่มค่อยแวะเข้าไปที่ร้านของแก ไปทำงานร้านหนังสือเอ้ยครั้งแรกเลยนะเนี่ยคิดว่ามันคงไม่ยากหรอกมั้งเป็นกะดึกมันคงน่าจะรอลูกค้ามาเช่ามาซื้อหนังสือละมั้งโอ้โหขับซะเพลินเลยหนึ่งทุ่มแล้วนี่หว่าโอเคเดี๋ยวแวะจอดเข้าไปหาลุงก่อนไม่รู้อยู่ไหมเนี่ยรถเริ่มน้อยแล้วลูกค้าน่าจะไปหมดแล้วโอเคถอดกุญแจรถเดี๋ยวเดินเข้าไปหาลุงข้างในก่อนเออลุงครับผมจะมาทำงานนะผม
อ้าวอ้าวอ้าวแล้วไอ้หนุ่มคนนี้นี่เองสนใจเหรอ
ใช่ครับผมผมสนใจมาทำงานครับต้องทำอะไรบ้าง
เฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกถ้าแกสนใจจะทำวันนี้ก็ไปเปลี่ยนชุดทำงานได้เลยพวกชุดเสื้อผ้ามันอยู่ห้องข้างๆตรงนี้นี่แหละ
ครับผมดังนั้นผมเริ่มทำวันนี้เลยนะครับ
โอเคตอนนี้เองก็ไปเปลี่ยนเสื้อก่อน
ครับผมขอบคุณครับ